สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ตำบลลาดตะเคียนอำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ เราอยู่ที่หน้าบ้านหลังนี้ เพราะว่าเรามีนัดกับอีกหนึ่งท่านที่มีประสบการณ์ในการใช้สินค้า MIR ของเรา นั่นก็คือปู่จิงตันกับน้ำมันรำข้าวค่ะ ท่านจะเป็นใครและมีประสบการณ์ดีๆอะไรมาบอกเล่าให้พวกเราฟังกัน ลองตามเข้าไปในบ้านกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ และตอนนี้เรากำลังอยู่กับอีกหนึ่งผู้มีประสบการณ์ในการใช้ผลิตภัณฑ์ MIR ของเรานะคะ ทั้งปู่จิงตันและก็น้ำมันรำข้าวค่ะ วันนี้เราบุกมาถึงบ้านของท่านเลยนะคะ ต้องขอสวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับคุณลุงบุญมีทิมแก้วค่ะคุณลุงสวัสดีค่ะ
ครับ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 สวัสดีครับ
ค่ะ อันนี้เป็นบ้านของคุณลุงเองเลยใช่ไหมคะ
ว่าครับบ้านของลุงคุณลุงเอง
ค่ะ คุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วคะตอนนี้
อายุ67
67ปี
ครับ67 ปี
และอยู่บ้านหลังนี้มาตั้งแต่เกิดเลยหรือเปล่าคะ
ครับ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 
ก็อยู่มา 67 ปีแล้วเหมือนกันนะคะ
ครับครับ 67 ปีใช่
เอาละค่ะทีนี้มาเข้าเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพของคุณลุงกันบ้างดีกว่า
ครับ ครับครับ
ไม่ทราบว่าคุณลุงเนี่ยก่อนหน้านี้นะคะคุณลุงคิดว่า
ครับ อืม
สุขภาพของตัวเองเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็สุภาพเมื่อก่อนนี้มันก็80%
80% คือรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงดี
ครับ แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรง
เต็มที่เลยเกือบ 100% เหมือนกันนะ
ครับ
80% นี่ถือว่าใช้ได้เลย
ครับ ครับ
ค่ะ แต่ทีนี้มันดันมีเหตุการณ์บางอย่างใช่ไหมคะคุณลุงเกิดขึ้น
ครับครับ
เพราะว่า
ครับ
เราได้ทราบมาว่าคุณลุงเนี่ยก่อนหน้านี้ค่ะ ก่อนหน้าที่จะมาพบกับพวกเราเนี่ย คุณลุงได้ไปทำอะไรบางอย่าง แล้วก็ทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพขึ้นคุณลุงลองเล่าให้ฟังสักนิดได้ไหมคะ
ครับ ครับครับ ครับ ไปทำงานกับน้องเขย
ค่ะ
น้องเขยเขามาจ้างไปทาสีเหล็กเขาทำสะพาน
อ๋อเหล็กที่เขาทำสะพาน
เออทำสะพานเชื่อมใส่โรงงาน
ค่ะ ค่ะ
สะพานเหล็กทาสีอยู่18 วัน
ค่ะ
ไปทาถึง อาทิตย์หนึ่ง7 วันมันไม่มีตุ่มขึ้น
ค่ะ อ๋อทาไปผ่านไปแค่7วันเริ่มมีตุ่มขึ้น
ก็ ครับ ก็ไม่สงสัยว่ามันจะเป็นตุ่มนึกว่าเป็นตุ่มธรรมดา
ค่ะมีตุ่มขึ้นตรงบริเวณไหนบ้างคะ
ตุ่มขึ้นแขนตรงคอแก้ม
โอ้ตรงหน้าก็มีตรงแขนก็มี
เอ อแขนก็มี
ค่ะตอนนั้นคุณลุงคิดว่าเกิดจากอะไรคะ
เป็นตุ่ม ก็คิดว่ามันจะแพ้ไอ้ทินเนอร์
อ๋อตอนนั้นคือคิดเอาว่า
คิดเอา
น่าจะเกิดจากการแพ้สารทินเนอร์
แต่ก็ไม่ได้บอกเขาหรอกไม่บอก
ค่ะ
ไอ้น้องเขยหรอก
ไม่บอกด้วยแล้วก็ยังคงทาสีต่อด้วย
ไม่บอก ทาสีต่อทาสีต่อ
จนกระทั่งเสร็จสิ้นงานเป็นเวลากี่วันคะ
ครับ 18 วันทำ
18 วัน
18 วันไปทำ 18 วัน
ก็คือจบงานพอดี
จบงานพอดี
แล้วหลังจากนั้นค่ะ 18 วันเกิดอะไรขึ้นคะ
หลังจากนั้น เป็นตุ่มบักใหญ่เลยเต็มตัวไปหมด
จากที่ตอนแรกบอกขึ้นเล็กๆน้อยๆตอนนี้ขึ้นเต็มตัวเลย
<coughs> ครับ ขึ้นหัวขึ้นหัวขึ้นขาขึ้นเต็มตัวไปหมด
ค่ะ แล้วนอกจากตุ่มแล้วมีอาการอย่างอื่นร่วมด้วยไหมคะ
ก็ มีเป็นหนองคันด้วย
เป็นหนองด้วยคันด้วย
ครับคันด้วย
แล้วมีเห็นบอกว่าเป็นลักษณะของสะเก็ดด้วย
เกิดเป็นสะเก็ดด้วยนอนไม่หลับทั้งคืนนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับเลย
เกาอย่างเดียว
อ๋อ คือมันคันนั่นเองก็เลยทำให้นอนไม่หลับใช่ไหมคะ
สำคัญ ก็ไปหาหมอ
ค่ะ
โรงพยาบาล3-4 เดือนเนี่ย
3-4 เดือนเลย
ครับ 3-4 เดือน
แล้วตอนนั้นคุณหมอได้บอกกับคุณลุงไหมคะว่าโรคที่เป็นคือโรคอะไร
คุณหมอบอกว่าคุณลุงมัน ตุ่มของลุงนี่มันกลายเป็นสะเก็ดเงินแล้วนะ
สะเก็ดเงินคือคุณหมอระบุเลยว่าเป็นโรคสะเก็ดเงิน
สะเก็ดเงิน ว่าคุณหมอบอกว่าคลำของกินหน่อยนะ
ค่ะ แล้วคุณหมอให้การรักษาคุณลุงยังไงบ้างคะ
เขาให้ยามาทายามากินยาแก้คัน
ค่ะ
มา ยาเป็นห่อข้าว
เยอะเลย
เยอะเลย
เยอะเลย ทั้งยารับประทานยาทาภายนอก
เยอะเลย ครับ ยาภายนอก
คุณลุงทานยาครบทุกตัวไหม
เขาครบทุกตัวเลย
ไม่มีขาดตกบกพร่องเลย
ไม่ขัดเลยยาเหลืออยู่ยังไม่ทาน
แล้วอาการเป็นยังไงคะ หลังจากทานยาไป 3-4 เดือนแล้ว
ทานยาไป มันไม่เบาลง
ไม่ดีขึ้นเลย
ไม่ดีขึ้นเลย
ไอ้ที่คันก็ยังคันอยู่
คันอยู่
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 หนองก็ยังมี
ก็เลี้ยงหลานไปตรงนั้นแหละ
ยังนอนไม่หลับเหมือนเดิม
ยังนอนไม่หลับเหมือนเดิม
อ๋อ แล้วเพราะอาการนอนไม่หลับนี่เองหรือเปล่าคะ เพราะทราบมาว่าหลังจากนั้นเนี่ยคุณลุงได้ฟังรายการวิทยุรายการหนึ่ง
ได้ฟังอีกการมียุเครื่องหนึ่ง
ค่ะ
ก็
จำได้ไหมคะชื่อรายการอะไร
เปิดรายการไปเจอ
ค่ะ
รายการปู่จิงตัน
รายการปู่จิงตัน
รายการปู่จิงตันน้ำมันรำข้าว
ค่ะ ค่ะ
ในวิทยุประกาศ
คือระหว่างที่นอนไม่หลับเนี่ยแหละ ไม่รู้จะทำอะไรก็เลยหมุนวิทยุฟังซะเลย
หวังเราไม่รับ หมุน ฟังเขา
แล้วก็ได้ยินอะไรคะในตอนนั้น
ก็ได้ยินเขาประกาศว่า เป็นโรคเบาหวานเป็นปวดหลัง
ค่ะ
เป็นสะเก็ดเงินโรคผิวหนัง
ค่ะ
ก็ประกาศใน
อืม
วิทยุอ่ะ
ฟังแล้วมันตรงกับเราเลย
มันตรง
ใช่เลย
ก็วันนี้ก็รอจดหมายเลขโทรเขา
ค่ะ
พอจดได้ก็จดไว้ข้างฝา
ค่ะ
แล้วก็ลอกเป็นใส่กระดาษมาให้ลูกมันโทรให้
อื ม ค่ะ
ว่าลูก
ก็คือเอามาเลยให้ลูกสาวโทรให้เลย
ให้ลูกให้เราโทรให้โทรยานี่ให้พ่อหน่อย
ค่ะ ค่ะ
ลูกสาวก็โทร เขาก็ในโทรศัพท์เขาก็ตอบรับว่าเดี๋ยวตอนเย็นมาส่งนะ
พอจะทราบไหมคะว่าตอนนั้นโทรไปเจอกับใคร
เจอกับอาจารย์อนุชสัมมนา
อาจารย์ที่เป็นเจ้าของรายการวิทยุเองเลย
ครับ
ค่ะ
อาจารย์คนที่ของเขานี่อยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ก็เลยโทรไป พอโทรไป
เดี๋ยวโทรไป
ได้ข่าวว่าได้เร็วมากสำหรับปู่จิงตัน
ครับ
ค่ะ
เร็วมากก็แกก็มาแนะนำให้กิน มันตอนเป็นลุงเป็นเยอะก็ทานสองเม็ดอย่างละ2
ค่ะ
เม็ดนะ
อืม อ๋อ แสดงว่าเย็นวันนั้นเนี่ย
ครับ
อาจารย์อรนุชมาถึงคุณลุงเลย
มาถึงเลย
แล้วก็มาพร้อมกับปู่จิงตันและน้ำมันรำข้าวด้วย
มาพร้อมผม ครับมาพร้อมปู่จิงตันด้วย
ค่ะ คุณลุงก็เลยทานทั้งสองตัวเลย
ครับเขาแนะนำให้ทานอย่าง2 ตัว
ค่ะ
ถ้ามันเบาลงก็คงลดยาลงกินอย่างละเม็ดเขาว่างั้น
อ๋อ ทำไมล่ะคะ ทำไมลดลงเหลืออย่างละเม็ดเองล่ะ
พอมันเบาลงมันตุ่มมันยุบลง
ค่ะ อ๋อ คือตุ่มมันเริ่มยุบแล้ว
ตุ่มเริ่มยุบ
อาการคันเริ่มดีขึ้นไหมคะ
อาการคันนี้ดีขึ้น
ก็ดีขึ้นค่ะ
ครับ ก็กินไป
คุณลุงก็เลยบอกเหลือเอาแค่วันละเม็ดก็พอ
อย่างละเม็ดอย่างไม่เม็ด
ตอนนั้นถามหน่อยทำไมลดเองเหลือวันละเม็ด
กลัวยาหมด
กลัวยาหมดนะคะ ก็เลยลดลงเหลือวันละเม็ดแต่ขนาดลดลงเหลือวันละเม็ดเป็นยังไงคะพอทานจนหมดชุดเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ครับ ครับ ก็สั่งอีก
สั่งมาเพิ่มอีก
สั่งมาเพิ่มอีกหนึ่งชุด
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทานหมดไป2ชุด
สองชุดครับหมด
อาการเป็นยังไงบ้างคะ
อาการ เข้าปกติ
ปกติเลย
ครับปกติ
ค่ะ
ครับปกติ
ไม่มีแล้วอาการคัน
ไม่มี
นอนหลับสบาย
นอนหลับสบาย
โอ้โห
ตอนกินมันบุญตันอยู่นอนหลับดี
นอนหลับดีมากเลย
ตื่นเช้าตัวเบาหวังเลย
สดใสเลย
สดใสเลย
ค่ะ
หูตาแจ้ง
อันนี้ต้องย้อนกลับไปถาม
ปู่จิงตันเขาแน่นอน
ค่ะเพราะว่าคุณลุงเนี่ย ได้ข่าวมาเลยนะคะว่าตอนที่มีอาการหนักๆมากๆเนี่ย
ครับ
บอกว่าเป็นทั้งตัวเลยศีรษะถึงปลายเท้านี่เรียกได้ว่าไม่แทบจะไม่มีที่ว่างเลย
ครับครับ โอ้ยมีที่ว่างเลย
ขนาดบนหนังศีรษะเนี่ยยังทราบว่าขึ้นเต็มเลยแล้วก็
ขึ้นเต็มเลยหนังลอกเลย
หนังลอกแล้วผมไม่มีเลย
ครับ ผมไม่มีเลย
ตอนนั้นถามจริงๆนะคะคุณลุงคิดในใจเนี่ยโอ้ยอาการเราเป็นขนาดนี้คิดว่าจะหายไหมคะ
ครับ ไม่ก็ว่าไม่รอด <laughs> คิดเอาเอง
คือคิดเอาเอง คิดเอาเองว่าไม่รอด
คือไม่รอด
โอ้คิดว่าไม่หายแน่ละ
ราคิดไม่หายแน่นอน
ค่ะแล้วพอหลังจากมาเจอปู่จิงตันกับน้ำมันรำข้าวค่ะทานหมดไป 2ชุดอาการดีขึ้นจนเกือบจะเป็นปกติขนาดนี้
ครับ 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 ครับ
ตอนนี้คุณลุงรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจขอบคุณบริษัทปู่จิงตัน
บริษัท
เป็นอย่างสูงด้วย
MIR ของเรานั่นเองนะคะ
ครับครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ต้องบอกเลยนะคะเพราะว่านั่งอยู่ใกล้ๆคุณลุงตอนนี้ค่ะลองสังเกตดูที่ผิวของคุณลุงที่เคยบอกว่าอุ้ยเมื่อก่อนนี่แทบจะไม่มีที่ว่างเลย
ครับ ครับ
ตอนนี้นี่ตุ่มใสๆไม่มีแล้วนะคะแล้วก็สะเก็ดก็ไม่มีแล้วคือผิวเนี่ยเรียบเกือบจะเป็นปกติแล้วด้วยนะคะรวมถึงบนใบหน้าแล้วก็ผมก็ขึ้นมาเป็นปกติแล้วใช่ไหมคะ
ครับ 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 ครับครับครับเป็นปกติครับ
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเกือบจะ 100% ละ
ครับครับครับ
ดีใจขนาดนี้
ดีใจครับ
และแล้วบอกว่าอยากจะแบ่งความดีใจนี้ไปยังคนใกล้เคียงด้วยเพราะว่าละแวกใกล้ๆบ้านคุณลุงคุณลุงบอกว่ามีหลายคนมีอาการเป็นคล้ายๆกับเรา
ครับ
งั้นคุณลุงลองฝากถึงคนที่มีอาการคล้ายๆกับคุณลุงสักนิดดีกว่าค่ะ
ครับ ใครเป็นแบบคุณลุงนี่ก็ขอให้เอาปู่จิงตันกับน้ำมันรำข้าวไปทาน
ค่ะ
หายแน่นอน 100%
ยืนยัน
ยืนยันครับ
อันนี้ยืนยันเพราะว่าทานเอง
ยืนยัน ทานเองทานเองหายเอง
หายเอง หายเองนะคะและนี่ก็คืออีกหนึ่งประสบการณ์ของคุณลุงเลยค่ะที่บอกว่าจากอาการที่เรียกได้ว่าคิดว่าแทบจะไม่รอดแล้วแต่วันนี้คุณลุงเนี่ยหายจนเกือบเป็นปกติแล้วก็เรียกได้ว่าสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีด้วยนอนหลับสบายด้วย
ครับ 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 ครับครับครับ นอนหลับนอนหลับครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆสำหรับประสบการณ์ดีๆของคุณลุงนะคะที่เอามาแบ่งปันให้พวกเราได้ฟังกันว่าผลิตภัณฑ์ดีๆจาก
ครับ
MIR นะคะทั้งปู่จิงตันและน้ำมันรำข้าวช่วยให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้นได้ยังไงบ้างวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคุณลุงบุญมีทิมแก้วค่ะคุณลุงขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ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 